เขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่คุ้งบางกระเบียน หมู่ที่ สี่ ตำบลบางหลวง อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเจ้าพระยาเพื่อการเพาะปลูก สำหรับพื้นที่ราบภาคกลางสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เรื่อยลงมาตั้งแต่ชัยนาทถึงสมุทรปราการ
เขื่อนเจ้าพระยาเป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำภาคกลางนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าได้เชิญวิศวกรชาวฮอลันดา ชื่อนายเยโฮมันวันเดอร์ฮันเดนะครับและสมัยขณะนั้นต้องใช้งบประมาณพัฒนาในด้านอื่นๆมากมายนะฮะโครงการ พัฒนาลุ่มน้ำภาคกลางก็เลยระงับไปในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ ก็มีวิศวกรชาวอังกฤษนะชื่อเซอร์ทอมัสเวิร์ก็ได้นำเสนอโครงการพัฒนาลุ่มเจ้าพระยาภาคกลางแต่ขณะนั้นได้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับโครงการพัฒนาลุ่มน้ำภาคกลางก็ได้ระงับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่เก้านะ โครงการนี้ก็ได้เริ่มก่อสร้างในปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า
ระหว่างกรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างเขื่อนเจ้าพระยา ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ก่อสร้างเขื่อนหลายครั้ง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นการเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรงานก่อสร้าง วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดเขื่อนเจ้าพระยา และทรงลงพระปรมาภิไธยบนแผ่นศิลา ซึ่งประดิษฐานอยู่หน้าสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ในปัจจุบัน สลักข้อความสำคัญว่า ขอให้เขื่อนชลประทานนี้มั่นคงถาวร ก่อให้เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ประสบกนิกร ในการกสิกรรม การเศรษฐกิจ การคมนาคม การไฟฟ้าพลังน้ำ และการป้องกันอุทกภัยสืบไป เขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก ยาว สองร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร สูง สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร มีช่องระบายน้ำกว้าง สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร สิบหก ช่อง พร้อมทั้งช่องให้เรือใหญ่ผ่าน สันเขื่อนยังเป็นสะพานกว้าง เจ็ด เมตร รับรถน้ำหนักบรรทุกได้ไม่เกิน ยี่สิบ ตัน พร้อมทางเท้าอีก สอง เมตร ปัจจุบันโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าพระยา เป็นหนึ่งใน สิบสอง โครงการภายใต้สำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ที่มีหน้าที่ควบคุมการบริหารจัดการน้ำ ห้า จังหวัดในภาคกลาง คืออุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง และสุพรรณบุรี จากยุทธศาสตร์กรมชลประทาน การปรับเปลี่ยนสู่องค์กรอัจฉริยะ เขื่อนเจ้าพระยาได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาบริหารจัดการน้ำ ซึ่งสามารถช่วยในการปิดเปิดบานระบายน้ำ ประตูน้ำ อ่านค่าระดับน้ำ กำหนดการระบายน้ำ อ่านค่าออกซิเจน และอุณหภูมิในน้ำ รวมทั้งสามารถวัดปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาด้วย
ในการบริหารจัดการน้ำในลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างนะครับแหล่งน้ำต้นทุนนะครับในการบริหารจัดการเนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำจากเขื่อนภูมิพลที่แม่น้ำปิงนะครับแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์ที่แม่น้ำน่านรวมทั้งเขื่อนแควน้อยที่แม่น้ำน่านนะปริมาณน้ำที่เก็บกักได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะส่งผ่านจากตอนบนลงมาสู่พื้นที่ลุ่มภาคกลาง ก็โดยจะมีเขื่อนเจ้าพระยานะฮะที่กั้น แม่น้ำเจ้าพระยานะอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่สามารถระบายน้ำได้ถึง สามพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หกทศวรรษที่ผ่านมา เขื่อนเจ้าพระยาได้เปลี่ยนผืนนากว้างใหญ่ในทุ่งราบภาคกลาง ซึ่งเคยปลูกข้าวได้เพียงปีละครั้ง และบางปีนาข้าวเสียหายจากภัยแล้งและอุทกภัย มาเป็นผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ สามารถปลูกข้าวทำการเกษตร และหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตได้ตลอดทั้งปี
ผลที่ได้รับจากเขื่อนเจ้าพระยาของเกษตรกรโดยเฉพาะทำนาเนี่ยสามารถทำนาได้ตลอดทั้งปี ทำแค่สองฤดูนะครับปีหนึ่งทำสองครั้งถ้าทำสองครั้งเนี่ยถ้าเขื่อนเราน้ำพอเนี่ยเราจะทำได้สบายเลย ลดต้นทุนได้เยอะ
เขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่นะครับกั้นลำน้ำเจ้าพระยา ก็ทำหน้าที่ยกระดับน้ำด้านเหนือของเขื่อนเจ้าพระยานะฮะแล้วก็ ส่งน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกเพื่อทำการเกษตรนะครับพื้นที่ทั้งสองฝั่ง มีประมาณถึง เจ็ดจุดห้า ล้านไร่นะฮะก็เป็นพื้นที่ ปลูกข้าวในภาคกลางของเรานะฮะเพราะฉะนั้นประโยชน์ของเขื่อนเจ้าพระยานะฮะก็เพื่อการเกษตร นอกจากนั้นเขื่อนเจ้าพระยาก็ยังมีคุณประโยชน์อีกมากมายอย่างเช่นป้องกันและบรรเทาอุทกภัยนะครับการควบคุม น้ำเสียต่างๆนะครับการควบคุมความเค็มของระดับน้ำที่ส่งไป ที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ยังสามารถผลิตไฟฟ้าพลังน้ำได้นะครับที่ใช้ในตลอดทั้งปีนะฮะประมาณ หกสิบเอ็ด ล้านหน่วยต่อปีครับ
เขื่อนเจ้าพระยายังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดชัยนาทที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมทัศนียภาพของเขื่อนได้ตลอดทั้งปี และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่ตั้งอยู่โดยรอบ เช่นอาคารสัญลักษณ์สถานที่สามารถนมัสการหลวงปู่สุเกสโรและเยี่ยมชมนิทรรศการประวัติเขื่อนเจ้าพระยาได้ โบสถ์หลวงพ่อหินที่ผู้คนนิยมมาสักการะ และตลาดเจ้าพระยาแลนด์ที่จำหน่ายสินค้าท้องถิ่นที่หลากหลาย
มีในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโบสถ์หลวงพ่อหินนะครับ หรือว่าเป็น ลานกีฬาสนามออกกำลังกาย มีทั้ง สนามกีฬาอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีที่ที่เราจะใช้เดินหรือวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการปั่นจักรยานชมเขื่อนนะครับ
นอกจากกิจกรรมปั่นจักรยานรอบเขื่อนและการวิ่งออกกำลังกายริมเขื่อนแล้ว ที่นี่ยังมีลานน้ำพุที่สวยงาม ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดชัยนาทอีกด้วย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา เขื่อนเจ้าพระยาได้เปลี่ยนแปลงท้องทุ่งในที่ราบลุ่มภาคกลาง ให้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำหลักของประเทศ ซึ่งสร้างความอยู่ดีกินดี และความยั่งยืนให้กับเกษตรกรและประเทศไทย จวบจนปัจจุบัน